วันเสาร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในงานแถลงข่าวเปิดตัวนักกีฬาเพาะกายทีมชาติไทย ซึ่งในงานนี้คุณ Sitthi Charoenrith แชมป์โลกชาวไทย สาม สมัย ได้ขึ้นกล่าวอำลาการแข่งขันกีฬาเพาะกายด้วย และในงานนี้ยังได้มีการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬาเพาะกายแห่งประเทศไทยขึ้นใหม่ ซึ่งก็ได้แก่ท่านภัคพงษ์เกรียงศักดิ์ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมเพาะกายอีกสมัย
ครับผม Sitthi Charoenrith นะครับนักกีฬาเพาะกายนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีครับท่านนายกสมาคมเพาะกาย แห่งประเทศไทย คนใหม่ครับ ไม่ใช่ครับคนเก่าแต่ว่าอีกหนึ่งสมัยนะครับผม แล้วก็คณะกรรมการทุกท่านแล้วก็พี่ๆทุกคน ท่านสื่อมวลชนทุกคน ที่มีเกียรติทุกท่านณที่แห่งนี้นะครับ วันนี้ผมเองก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่จะได้มาประกาศอำลาการแข่งขัน ของการแข่งขันเพาะกายของผมนะครับ ผมเองก็ เริ่มฝึกเพาะกายมาในวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นระยะเวลาประมาณสิบห้าปี ในการฝึกซ้อมของผมเนี่ยมันเป็นการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงมากและทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับสมาคมเพาะกายแห่งประเทศไทย แล้วก็สิ่งสิ่งที่ประสบผลสำเร็จมาก็ สามรายการใหญ่ๆครับหนึ่งเอเชียนเกมนะครับ ก็ชิงแชมป์โลกปี สองพันห้า ปี สองพันหก แล้วก็ปี สองพันเก้า นะครับผม สำหรับสมาคมของเรานะครับ ขอขอบคุณท่านนายกสมาคมเพาะกายท่านประพงษ์เกียรติศักดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วผมเองก็ขออำลาการแข่งขัน ก็คิดว่า น้องๆรุ่นใหม่ ที่จะขึ้นมาแทนผมเนี่ย ผมคิดว่าณที่นี้เวลานี้ ทุกคนพร้อมแล้วที่จะขึ้นมาแทนผมแล้วก็คิดว่าจะสร้างชื่อเสียงให้กับสมาคมและก็ประเทศไทย ไปในต่อๆไปนะครับแล้วก็ผมเองก็ขอขอบพระคุณ อีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
นักกีฬารุ่น เจ็ดสิบ กิโลในเอเชียนบีชเกมนะครับ ต่อไปครับ จิรพันธ์ ป่งคำครับ นักกีฬา บอดี้คลาสสิกนะครับในชิงแชมป์เอเชียที่อิหร่านนะครับ รุ่นความสูงไม่เกินหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบครับ แล้วก็เป็นนักกีฬารุ่น หกสิบ กิโลกรัมในชุด เอเชียนบีชเกมด้วยนะครับ ครับต่อไปครับอำนวยเชื้อเมืองพางครับ นักกีฬาในชุดชิงแชมป์เอเชียที่อิหร่านรุ่น ห้าสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ครับต่อไปครับ เอขยับหน่อยไม่เห็นหน้า ครับจักรวรรดิอินทารังสีนะครับนักกีฬาชุดชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอิหร่านนะครับรุ่น หกสิบ กิโลกรัมครับต่อไปครับ คุณสมคิดสุเมโธเวชกุลครับ คุณสมคิดจะแข่งในรุ่น เจ็ดสิบ ใน หกสิบห้า กิโลกรัมนะครับชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอิหร่าน และก็ ชุดเอเชียนบีชเกมด้วยนะครับ ครับต่อไปครับขุนตาลพวงเพชรครับ นักกีฬาชุดเอชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอิหร่านนะครับรุ่น เจ็ดสิบ กิโลกรัมครับ ต่อไปครับ ผมว่าผมอยู่ด้านหน้าเลย มองไม่เห็นหน้า ครับนงยาวโพสีนามครับ นักกีฬา ฟิตเนสหญิงนะครับในรุ่นความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตรครับ ต่อไปครับ วิเชียรแจ่มจำรัสครับ นักกีฬา ชุดเอเชียชิงแชมป์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับที่ที่สิงคโปร์ครับรุ่น หกสิบกิโลกรัมครับครับ ต่อไปครับสุวิทย์เกตอินสาครับ นักกีฬาชุดเอเชียนบีชเกมนะครับในรุ่น เจ็ดสิบห้ากิโลกรัมครับต่อไปครับแสวงปานโกยครับ นักกีฬาแสวงนะครับจะแข่งสองรุ่นนะครับใน ในเอเชียนบีชเกมรุ่น แปดสิบกิโลกรัมมาแทนคุณสิทธินะครับมาแทนพี่โอนะครับแสวงคิดว่าจะแทนได้ไหมครับ และทำได้ไหมครับ ขอเสียงปรบมือให้แสวงก่อน ต่อไปครับสุกิจพลาสันเสริญครับ รุ่น เจ็ดสิบห้ากิโลกรัมครับชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอิหร่านครับและต่อไปครับลุงของผมเองครับ พี่พลามีชัยครับ พี่พลาก็จะแข่งสองรายการเช่นเดียวกันนะครับแข่งขันเอเชียนบีชในรุ่น แปดสิบห้ากิโลกรัมและแข่งขันชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอิหร่านรุ่นไม่เกิน เก้าสิบกิโลกรัม นะครับ ครับ ต่อไปครับ เอยกมือหน่อยเอ คนนี้นะครับ วันชัยแสงสุริยฤทธิ์ครับก็เป็นนักกีฬาในรุ่นบอดี้คลาสสิกความสูงหนึ่งไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ครับต่อไปครับคุณซีครับ ปราบปรามารุสีนะครับนักกีฬาชุดชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอิหร่านครับ ครับแล้วก็ต่อไปเป็นไม้ครับโค้ช ครับต่อไปครับ นายไพรัตน์พนอมศรีครับ เราบอดี้คลาสสิกรุ่นความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับและต่อไปครับสุรชัยบางเอี่ยมครับ หรือป้องนะครับ อันนี้ก็จะแข่งในในในรุ่นของ ชิงแชมป์เอเชียอินวิเทชั่นนะครับ ครับและก็คุณอภิพรชมสมบูรณ์ครับ เชิญด้านหน้าครับจะได้ถ่ายรูปเชิญด้านหน้า ยืนตรงกลางเลยได้ไหม ยืนตรงกลางครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีการถ่ายรูป